อ่ะสวัสดีครับผมโยธินนะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับวิธีการเล่นโดรนนะครับตัวโดรนนะฮะ T สิบเอ็ด S นะครับซึ่งเป็นตัวโดรนพับพร้อมติดกล้องระบบ Wi-Fi นะครับตัวนี้นะฮะก็จะเป็นหน้าโฉมใหม่นะครับตัวนี้ความชัดกล้องได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะฮะสำหรับมือใหม่ฝึกบินที่อยากเล่นแบบสนุกสนุกแรงๆบันเทิงบันเทิงนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเล่นยังไงได้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ แกะสดๆครับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เราแถมกระเป๋านะครับนะฮะนี่นะครับตัวกล่องแล้วก็กระเป๋าโดรนนะครับผมตัวนี้นะฮะก็แถมกระเป๋าโดรนมาให้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวแกะด้านในนะครับนะฮะปึ๊บออกมามีอะไรให้บ้างนะครับนี่นะฮะก็จะมีนะฮะ คู่มือนะครับคู่มือแล้วก็ คิว อาร์ code โหลดโปรแกรมลงหน้าจอ iOS แล้วก็ Android ใช้ได้นะครับตัวนี้นะฮะมีกระเป๋าใส่ให้พร้อมนะฮะ safety ใบพัดนะครับ safety ใบพัดนะครับก็จะมีอุปกรณ์ให้นะครับใน ถุงซิปล็อกนะฮะก็จะมีปีกแถมสองใบนะฮะตัวชาร์จเนี่ยจะเป็นแบบหัว ยู เอส บี นะครับผมนะฮะแล้วก็มีไขควงไว้ให้ขันน็อตนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้นะฮะอ่าโอเคนะครับแล้วก็จะมีตัวรีโมทนะฮะนี่รีโมทครับแล้วก็ตัวโดรน นะฮะ อันนี้คือตัวโดรนนะครับผมนะฮะอ่านี่ครับตัวโดรนนะฮะก็ซึ่งเป็นตัว งานพับนะครับผมตัวนี้นะฮะนี่นะครับหน้าตารูปแบบนะครับอ่าโอเคนะฮะกระเป๋านะครับแถมกระเป๋าฟรีนะครับตัวนี้ นะฮะทีนี้ครับ วิธีการใช้นะครับของตัวโดรนลำนี้นะฮะจะเป็นตัวสี่แกนนะครับก็สามารถกางปีกได้นะครับนี่ฮะจับกางได้เลยครับจับกางได้เลยนะครับตัวนี้เอาแบบนี้นะครับผมนี่ฮะลักษณะการกางก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นมือใหม่ฝึกบินก็ควรใส่ safety นะครับเอาตัว safety นะครับมาเสียบได้เลยนะฮะที่ตัวร่องนะครับก็ใส่เข้าไปนะฮะ ปึ้มนี่นะฮะแล้วก็กดครับให้ตรงนะฮะแล้วก็กดไปปึ๊บอย่างนี้นะฮะสี่อัน นะครับตัวนี้ก็จะเป็น safety ครับสำหรับมือใหม่ฝึกบินก็ควรจะใช้นะครับผมนะฮะเอาเอาไว้ safety เวลาพลาดชนอะไรก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นเป็นแล้วจะไม่อยากใส่นะฮะจะอยากเล่นแบบโฉบเฉี่ยวสวยๆก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับอ่ะเรียบร้อยนะฮะใส่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้แบตเตอรี่จะอยู่ที่ใต้ท้องนะครับนะฮะให้เรากดสไลด์เลื่อนปึ้มนี่นะฮะ เอาแบตเตอรี่ออกมาเนี่ยครับนี่คือตัวแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้นะฮะอ่ะทีนี้นะครับวิธีการชาร์จไฟนะครับแบตเตอรี่นะฮะก็เอาสาย ยู เอส บี ออกมานะฮะเวลาชาร์จนะครับ นี่นะฮะตัวชาร์จ ปรึ๊บ นะครับให้เราเสียบสายชาร์จกับตัวแบตนะฮะเข้าหากันนะฮะให้ตรงเขี้ยวนะครับมันจะมีเขี้ยวร่องให้อยู่นะฮะให้ตรงครับเสียบเข้าไปครับอย่างนี้ปึ๊บนะฮะเวลาชาร์จไฟก็สามารถนะครับเสียบกับปลั๊กโทรศัพท์ก็ได้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก power bank หรือชาร์จในรถก็ได้นะฮะแล้วก็เสียบลงไปปึ้มอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะว่าจะมีไฟติดที่ตัว ยู เอส บี นะฮะถ้าเกิดเต็มก็จะดับลงไปก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะฮะบวกลบนะครับตัวนี้ ชาร์จครั้งหนึ่งนะฮะจะเล่นได้อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับนี่ก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับผมนะฮะ เนี่ยฮะแบตเตอรี่นะครับอ่ะโอเคถ้าเกิดว่า เราชาร์จเรียบร้อยแล้วนะฮะชาร์จแบตเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดเราเล่นแบตอุ่นๆร้อนๆนะฮะอย่าเพิ่งชาร์จนะครับทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับเย็นเสร็จแล้วค่อยชาร์จนะครับชาร์จเสร็จแล้วนะครับนะฮะดึงปลั๊กออกนะฮะเวลาเต็มนะครับก็ควรให้แบตเตอรี่เย็นก่อนแล้วค่อยเอามาใส่โดรนก็วิธีการใส่นะครับนี่นะฮะ นะฮะก็ใส่ที่ขั้วครับผมนะฮะให้ตรงครับแบบนี้นี่ครับลักษณะแบบนี้นะฮะนี่แล้วก็ใส่ลงไปนะฮะ ปิดนะครับแล้วก็สไลด์เข้าไปอย่างนี้นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับนี่คือตัวโดรน นี่คือตัวโดรนนะครับผมตัวนี้นะฮะทีนี้ก็นะฮะถ้าจะเปิดนะครับให้เรากดที่ด้านบนนะฮะตรงนี้กดค้างไว้ อ่ะเห็นไหมฮะว่าไฟติดด้วยนะฮะไฟติดเรียบร้อยนะครับนี่โอ้โหสว่างมากครับไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี เลยนะครับตัวนี้สวยงามเลยนะฮะอ่ะโอเควางไว้กับพื้นนะครับทีนี้ตัวรีโมทคอนโทรลเนี่ยนะฮะ จะใช้แบตเตอรี่นะฮะขนาด สอง เอ นะฮะ ก็จำนวนสามก้อนนะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะฮะลักษณะแบบนี้นะฮะสามก้อนนะฮะ ก็ใส่ลงไปนะครับแต่รู้สึกว่าทางเพจเรานะฮะสำหรับคนที่สั่งซื้อจากเพจเราจะแถมให้ฟรีด้วยนะฮะนะฮะพร้อมเล่นเลยนะครับ อ่ะนี่ฮะเรียบร้อยปึ้มนะฮะ ปั๊บนะฮะอ่ะทีนี้ครับผมนะฮะ ตัวรีโมทนะครับเปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับอันนี้อ่ะโดยก่อนนะครับเปิดสวิตช์ตัวรีโมทปั๊บนะฮะไฟโดรนกระพริบเห็นใช่ไหมครับผมนะฮะไฟรีโมทก็กระพริบนะครับผมนะฮะ ก่อนเล่นเนี่ยเราต้องทำการเซ็นเซอร์ก่อนนะฮะให้เราดันคันโยกด้านซ้ายขึ้นให้สุดหนึ่งทีครับปล่อยนะฮะแล้วดันลงให้สุดอีกหนึ่งที ปล่อยเห็นไหมครับว่าไฟตัวรีโมทนิ่งไฟตัวโดรนนิ่งก่อนบินทุกครั้งนะฮะต้อง calibrate โดรนด้วยนะฮะการ calibrate โดรนให้กดคันโยกสองข้างเนี่ยฉีกออกข้างนะฮะพร้อมๆกันนะฮะให้ฉีกออกข้างนะฮะไม่ไม่ใช่กดลงนะครับให้ฉีกออกข้างอย่างนี้เสียงดังติ๊ดนะฮะไฟกระพริบทีหยุดนิ่งปล่อยนะการ calibrate โดรนเซนเซอร์โดรนควรวางกับพื้นเรียบๆนะครับผมนะฮะอ่ะทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับผมนะฮะกับตัวรีโมทคอนโทรลนะครับว่าตุ่มไหนมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะฮะจะเห็นตัวรีโมทนะครับนะฮะคันโยกด้านซ้ายนะครับคันโยกด้านซ้ายเนี่ยมีหน้าที่นะครับคือหนึ่งบินขึ้นครับนะฮะแล้วก็บินลงอันนี้คือบินลงนะฮะสองก็คือบินขึ้นนะฮะดันขึ้นสุดนะครับก็นะฮะมันก็จะบินขึ้นนะครับปล่อยปุ๊บมันจะล็อกอยู่ตรงกลางนะครับนะฮะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์ก่อนนะครับผมนะฮะอ่ะดันขึ้นอย่างนี้คือบินขึ้นนะฮะปล่อยปุ๊บเขาจะล็อกระดับเพดานบินให้เรานะ เวลาคุณบินขึ้นไปเนี่ย take off ขึ้นไปปุ๊บนะฮะสูง สองถึงสาม เมตร คุณต้องการความสูงเพิ่มคุณดันคันโยกด้านซ้ายขึ้นครับนะฮะสูงพอใจคุณปล่อย เขาจะล็อกระดับ ต้องการให้ต่ำลงนะฮะให้กดคันโยกลงนะฮะพอใจแล้วปล่อยโดรนจะล็อกระดับให้เราเองอัตโนมัตินะฮะแต่ถ้าเกิดเรากดคันโยกไปด้านซ้ายนะครับตัวโดรนเนี่ยนะฮะจะหมุนหัวไปซ้ายครับนี่ฮะเขาจะหมุนหัวลักษณะแบบนี้นะฮะถ้าเรากดขวาก็จะหมุนหัวไปขวานะครับตัวนี้นะฮะสองนาทีนะครับผมนะฮะอ่ะทีนี้มาถึงตัวคันโยกด้านขวามือนะครับตัวนี้จะทำหน้าที่ระบบควบคุมทิศทางครับนะฮะก็นะไม่ยากครับเดินหน้าเรากดบังคับเดินหน้าค้างไว้อย่างนี้นะฮะตัวโดรนจะบินไปด้านหน้านะฮะปล่อยปุ๊บเขาก็จะหยุดนะครับผมนะฮะถ้าจะถอยหลังนะครับเราก็ดันคันโยกถอยหลังนะครับแบบนี้นะฮะ หยุดนะฮะเราต้องการหยุดเราก็ปล่อยนะครับถ้าเรากดไปด้านซ้ายนะครับตัวโดรนเนี่ยไม่ใช่เลี้ยวนะครับแต่เขาจะบินนะฮะถ้าเรากดไปซ้ายอย่างนี้ปุ๊บนะฮะตัวโดรนจะบินไปซ้ายนะฮะถ้ากดขวาตัวโดรนจะมีบินมาด้านขวานะครับผมตัวนี้นะฮะอ่ะโอเคนะฮะปล่อยก็คือหยุดนั่นเองนะครับทีนี้นะครับมาเรียนรู้ตัว ระบบนะฮะตุ่มเล็กๆนะครับผมนะฮะด้านซ้ายมือนะฮะกับด้านขวามือนะครับตัวนี้ off on ปิดเปิดนี่รู้แล้วนะครับผมนะฮะอ่ะทีนี้มาดูตัวล่างสุดก่อนนะครับตัวนี้ทำหน้าที่สองหน้าที่หนึ่งครับเขาจะมีลูกศรชี้บอกนะฮะ ถ้าเป็นลูกศรชี้ลงนะฮะถ้ากดหนึ่งทีปุ๊บนะฮะเสียงดังติ๊ดนะฮะตัวโดรนจะค่อยๆบินลงนะเขาเรียกว่าตัว take landing ครับนะฮะบินลงมาครับผมนะฮะคุณต้องการให้โดรนลงตรงไหนคุณก็กดบังคับทิศทางให้ตัวโดรนลงได้เลยนะฮะหน้าหลังซ้ายขวาตรงตรงที่จุดคุณต้องการนะครับถ้าถึงพื้นปุ๊บเขาก็จะดับเครื่องให้เองอัตโนมัตินะฮะอ่ะอีกหน้าที่หนึ่งนะครับเผื่อท่านใดนะฮะบินโดรนพลาดไปชนบ้างนะฮะผิดพลาดชนต้นไม้เสาไฟฟ้าบ้างอะไรก็ตามนะฮะตกนะฮะต้องการดับเครื่องฉุกเฉินนะครับตัวนี้จะมีคำว่า stop นะฮะให้เรากดค้างครับเสียงดังตีดนะฮะตัวโดรนที่ทำงานอยู่เขาจะดับใบพัดทันทีคือดับเครื่องทันทีครับผมนะฮะก็ปล่อยตกได้เลยนะครับผมนะฮะอันนี้สองนาทีนะครับตัวต่อไปนะครับตัวตุ่มที่สองนี่นะฮะลูกศรชี้ขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็นตัวระบบ Take Off คือกดบินขึ้นอัตโนมัตินะฮะกดหนึ่งทีปึ้มนะฮะตัวโดรนจะ Take Off ขึ้นคือบินขึ้นเองอัตโนมัติแล้วก็ไปล็อกระดับให้เราอยู่ที่ประมาณนะฮะเมตรถึงเมตรห้าสิบนะครับนะฮะประมาณนี้นะฮะไม่เกินสองเมตรนะฮะจะ Take Off ขึ้นมาและล็อกระดับให้เราเองนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับแนะนำให้เล่นตัวนี้และการกดหนึ่งทีให้ตัวโดรนบินขึ้นเองอัตโนมัตินะครับโอเคนะฮะ นะครับอ่ะทีนี้นะฮะตุ่มต่อไปเนี่ยก็จะมีสองหน้าที่เหมือนกันนะครับผมนะฮะถ้าเรากดหนึ่งทีปึ้มนะฮะไฟที่ตัวโดรนกระพริบนะฮะใต้ท้องไฟจะกระพริบนะครับเขาเรียกว่าระบบหลงทิศทางถ้าเกิดท่านใดบินไปแล้วนะฮะบินขึ้นสูงนะฮะมองไม่เห็นครับผมนะฮะไม่รู้ว่าทิศทางด้านหน้าด้านไหนหลังด้านไหนคือไม่รู้แล้วนะครับทีนี้นะฮะไม่รู้ด้านไหนแล้วเอาเอาไม่ถูกแล้วนะฮะเดาไม่ถูกแล้วให้กดตัวนี้หนึ่งทีปึ้มนะฮะไฟกระพริบที่ใต้ท้องถ้าคุณกดบังคับเดินหน้า โดรนจะอยู่ฝั่งไหนก็ตามนะครับคุณกดเดินหน้าปุ๊บด้านนั้นจะกลายเป็นด้านหน้าทันทีนะฮะถอยหลังซ้ายขวานะฮะจะอยู่ยังไงก็ตามนะครับทิศทางไหนก็ตามถ้าอยู่ด้านหลังนะครับนะฮะหันไปด้านนี้คุณต้องการต้องการกดเดินหน้ามันก็จะไปหน้าให้เรานะถอยหลังให้เรานะเขาเรียกว่าระบบหลงทิศทางครับถ้าต้องการหยุดนะครับถ้าเอาโดรนลงมาได้แล้วนะฮะต้องการหยุดระบบนี้ก็กดซ้ำอีกหนึ่งทีปึ้มนะฮะ ไฟก็จะนิ่งเหมือนเดิมเข้าสู่โหมดปกติครับด้านหน้าก็คือจะเป็นด้านที่มีไฟนะฮะ ด้านหลังด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาฝั่งนี้นะครับนะฮะอีกหนึ่งหน้าที่นะครับผมนะฮะจะมีตัว ลูกศรชี้ลงและตัว H นะฮะตัวนี้เขาเรียกว่าตัว return นะครับ ถ้าคุณต้องการ return โดรนกลับนะครับผมนะฮะนะครับให้กลับถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้คุณกดค้างครับเสียงดังติ๊ดนะฮะตัวโดรนจะ return นะฮะของมันเองอัตโนมัติถ้าต้องการหยุดก็กดหนึ่งทีหรือกดตัวบังคับนะฮะคันโยกไปด้านด้านหนึ่งทีก็ได้นะครับทำได้สองอย่างนะครับอ่ะโอเคส่วนตุ่มนี้นะครับเราไม่ต้องใช้งานนะฮะอ่ะทีนี้มาถึงด้านนี้ครับเห็นไหมครับว่าจะมีลูกศรชี้ลงชี้ขึ้นซ้ายขวาตัวนี้คือ balance นะฮะบางท่านนะฮะมีความสงสัยว่าไอ้บินโดรนขึ้นไปแล้วทำไม โดรนมันไหลหน้าเองนะฮะถ้าเกิดท่านใดนะครับบินขึ้นไปเจอลมนะฮะถ้าหรือว่าคุณเซ็นเซอร์ไม่สมบูรณ์ไม่ calibrate โดรนนะฮะมันมันขึ้นไปแล้วกินลายนะครับสมมุติว่าตัวโดรนเนี่ยกินลายมาด้านขวานะคือด้านขวาด้านนี้นะฮะ ด้านขวาปุ๊บไปด้านนี้นะครับมันจะมีลูกศรชี้มาซ้ายให้คุณกดนะฮะ balance ด้านซ้ายคืนครับนะตัวโดรนก็จะค่อยๆนะฮะ balance กลับมาด้านซ้ายนะครับแล้วก็คงเดิมนะครับถ้าตัวโดรนนะฮะ ถอยหลังเองสมมติว่าถอยหลังแบบว่ามันกินลายหลังนะฮะหรือเจอลมนะฮะให้คุณกด balance เดินหน้านะครับปึ้มนะฮะให้มันมาหนักหน้าขึ้นนะครับผมนะฮะให้กันลมได้อะไรได้ถ้าเกิดมันกินลายหน้าเราก็กด balance ด้านหลังตัวนี้นะฮะให้มันกลับคืนนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นชุด balance ควบคุมนะฮะให้มันนิ่งขึ้นนะครับหรือกันลมได้นั่นเองนะฮะอ่ะส่วนตัวนี้นะครับเขาจะมีระบบความแรงสาม speed นะฮะเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์แล้วกันนะครับนะฮะ ฟังเสียงนะครับอันนี้ผมปลดให้ฟังเสียงก่อนนะครับผมนะฮะถ้ากดลงไป นะครับเดี๋ยวเซ็นเซอร์ก่อนนะฮะกดลงไป อ่ะตอนนี้ได้ยินเสียงสองกิกใช่ไหมครับนี่คือ speed ที่สองนะฮะก็อาจจะบินขึ้นสูงขึ้นนะครับต้านลมได้ดีขึ้นนะฮะแต่ต้องการความแรงเพิ่มมากกว่านี้ก็กดอีกหนึ่งทีครับ ได้ยินเสียงสามกิกใช่ไหมฮะอันนี้คือ speed สามครับอันนี้คือ speed ที่แรงที่สุดแล้วนะเล่นกลางแจ้งความสูงนะฮะแล้วก็โฉบได้อะไรได้นะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่ฝึกบินนะฮะ กิกเดียวพอนะฮะเล่นต่ำๆก่อนใกล้ๆตัวเองก่อนนะครับถ้าเป็นมือใหม่นะอ่ะทีนี้นะครับตัวโดรนลำนี้เขาสามารถตีลังกาได้นะครับตีลังกายังไงนะครับโยนะฮะให้คุณกดตุ่มนี้ก่อนหนึ่งทีกดปุ๊บ ได้ยินเสียงนะฮะต้องการตีลังกาด้านหน้าถ้าลอยตัวขึ้นไปแล้วนะครับต้องการตีลังกากดบังคับเดินหน้าหนึ่งทีปล่อย นะต้องกดแล้วก็ปล่อยนะครับตัวโดรนก็จะพลิกตีลังกาหน้าให้เราปุ้มนะฮะ ทีนี้จะตีลังกาหลังซ้ายขวาก็ทำเหมือนกันพี่นะให้กดก่อนให้กดปุ๊บตีลังกาหลังก็แตะถอยหลังตีลังกาซ้ายก็แตะไปซ้ายตีลังกาขวาก็แปะไปขวาแล้วก็ปล่อยอย่างนี้นี่คือระบบตีลังกาสี่ทิศทางครับผมนะฮะทีนี้รวมๆแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนะฮะโอเคนะฮะส่วนท่านใดที่ต้องการดูภาพสดไปด้วยนะครับคือตัวรีโมทเนี่ยเขาจะมีที่จับใส่โทรศัพท์มือถือนะฮะคุณก็เอาโทรศัพท์มาวางได้เลยนะฮะแล้วก็ล็อกไว้นะครับก็ดูภาพสดไปด้วยบินโดรนไปด้วยถ่ายภาพไปด้วยถ่ายวีดีโอไปด้วยได้นะครับอ่ะโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเริ่มเริ่มใหม่ให้หมดเลยนะครับนะโอเคนะฮะนี่นะครับเปิดสวิตช์โดรน กดค้างนะครับไฟติดนะครับผมเห็นนะฮะ สองนะฮะเปิดสวิตช์ตัวรีโมทครับปึ้ม ไฟกระพริบอยู่นะฮะให้เราดันคันโยกด้านซ้ายขึ้นสุดหนึ่งทีปล่อยลงสุดหนึ่งทีปล่อยก่อนบิน calibrate โดรนอย่าลืมให้กดคันโยกฉีกข้างนะฮะไฟกระพริบทีหยุดนิ่งปล่อยคนที่มือใหม่ให้กดตุ่ม take off ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับกดหนึ่งทีครับปึ้มนะครับเนี่ยตัวโดรนจะบินขึ้นไปเอง นะฮะเดี๋ยวผมไปด้านหน้านิดนึงแล้วกันนะฮะจะได้เห็นนะฮะอ่ะโอเค เห็นนะครับนะฮะ อ่ะทีนี้นะครับ สังเกตว่าโดรนมันกินลายขวานิดนึงนะครับเรากดคืนอ่ะมันกินลายไปด้านซ้ายนิดนึงนะฮะให้กดคืนขวาหน่อยนะฮะ อ่ะนะฮะ และทีนี้มันกินลายหน้าก็กดหลังนิดนึงนะครับให้มันนิ่งขึ้นนะฮะต้องการความสูงครับดันคันโยกด้านซ้ายขึ้นครับปล่อยมือล็อกเห็นไหมฮะ นี่คือเขาเรียกว่าล็อกระดับเพดานบิน นะครับต้องการให้ต่ำลงก็ดันคันโยกด้านซ้ายลงปึ้มปล่อยล็อกนะฮะกดไปด้านข้างนี่ครับหมุนหัวเห็นไหมครับซ้ายขวาเห็นไหมฮะ อ่ามาทางกลางนิดนึงนะครับนี่นะฮะคือสามารถหมุนหัวได้นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับอ่าต้องการเดินหน้าเรากดคันโยกด้านขวาเนี่ยไปด้านหน้านี่คือด้านหน้าถอยหลังนะฮะปล่อยก็หยุดนะครับผมนะฮะบินไปซ้ายนะครับบินมาขวาเห็นไหมฮะนี่คือระบบบังคับควบคุมสี่ทิศทางนะฮะเอากินลายขวานิดนึงกดซ้ายคืนนี่นะฮะนี่คือลักษณะการเล่นนะฮะของตัวโดรนเดี๋ยวกดขึ้นสูงอีกปึ๊บอ่าโอเคนะฮะ กินลายขวานะฮะกดซ้ายนะครับนี่ฮะทีนี้เราต้องการตีลังกาให้กดตุ่มนี้นะครับหนึ่งทีปึ้มตีลังกาหน้าแตะเดินหน้าปั๊มนะฮะตัวโดรนจะตีลังกาเห็นไหมฮะต้องการตีลังกาหลังกดหนึ่งทีนะฮะอ่ะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัวโดรนนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้แบตเตอรี่อ่อนนะนะฮะแบตเตอรี่อ่อนนะครับไฟจะกระพริบเตือนละนะครับแบตเตอรี่เริ่มอ่อนแล้วก็อีกประมาณสักนะฮะเกือบเกือบนาทีนะฮะก็จะเล่นได้คุณก็เอาโดรนลงจอดได้นะครับผมนะฮะอ่ะโอเคนะครับ อ่ะทีนี้ครับ ต้องการกดลงจอดนะครับผมนะฮะกดลงจอดนะฮะคุณกด take take off อ่ะโทษครับ take landing หนึ่งทีปึ้มเนี่ยฮะตัวโดรนก็จะบินลงครับถึงพื้นเขาก็จะดับเครื่องให้เราเองอัตโนมัตินะครับผมนะฮะ อ่ะทีนี้ผมเปลี่ยนแบตใหม่แล้วนะครับอ่ะกด take off ขึ้นนะครับบินขึ้นแฟบ ดันปล่อยล็อกนะครับอ่ะทีนี้ต้องการดับเครื่องยนต์ฉุกเฉินนะครับให้กดตุ่มนี้ค้างอ่ะดูนะครับกดค้าง เนี่ยฮะตัวโดรนก็จะดับเครื่องยนต์แล้วตกลงมานะครับผมนะฮะอ่ะทีนี้มาดูระบบอ่าหลงทิศทางกันบ้างนะครับผมนะฮะอ่ะกด take off ขึ้นไปปึ้ม นะฮะระบบหลงทิศทางเนี่ยนะครับผมนะฮะอ่ะดูนะครับเผื่อท่านใด ไม่เข้าใจนะครับสมมุติว่ากดหนึ่งทีปึ้มเห็นไหมครับไฟตัวโดรนจะกระพริบสมมติว่าโดรนอยู่ด้านข้างนะครับผมนะฮะด้านข้างแล้วกันอ่ะเนี่ยถ้าเราต้องการกดเดินหน้านะครับด้านข้างจะกลายเป็นด้านหน้าทันทีเห็นไหมฮะอ่าซ้ายนะฮะถอยหลังครับเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่คือระบบหลงทิศทางครับบินไปขวาบินไปซ้ายเห็นไหมครับว่านะฮะมันจะเซนอ่าเซ็นเซอร์ระบบอัตโนมัติให้เรานะครับเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดให้เราทันทีนะครับผมนะฮะก็เดินถอยหลังนะฮะ จะสู่โหมดไหนก็ตามได้หมดครับพี่นะฮะดูด้านหลังนะครับผมจะกดเดินหน้าด้านหลังกลายเป็นด้านหน้าด้านหน้าจะกลายเป็นด้านหลังเห็นไหมครับนี่คือระบบหลงทิศทางอยู่ฝั่งไหนก็ตามนี่ครับ มันเซตระบบให้เราเองอัตโนมัติต้องการหยุดนะครับก็กดอีกหนึ่งทีนี่นะฮะทีนี้ก็นะฮะกลับสู่โหมดเดิมนะฮะขวาซ้ายเดินหน้าถอยหลังเห็นไหมครับนี่คือระบบหลงทิศทางนะฮะส่วน return กลับก็กดตัวนี้นะฮะ กดที่ตัวนี้ค้างไว้นะครับผมนะฮะหนึ่งทีเนี่ยค้างปุ๊บเนี่ยเขาจะ return กลับเห็นไหมฮะหรือเรากดคันโยกเดินหน้าหนึ่งทีเพื่อเป็นการหยุดก็ได้นะครับผมนะฮะอ่ะโอเคนะครับ speed นะครับ อันนี้ speed สอง สองคลิก speed สองต้องการแรง speed สามพุ่งพรวดเลยนะฮะอันนี้ก็แรงขึ้นนะฮะ speed สามนะครับผมนะฮะถ้ามือใหม่ speed หนึ่งพอเห็นไหมฮะมือใหม่ speed หนึ่งก็ค่อยๆบินครับ ฝึกเล่นได้ครับฝึกเล่นได้เบาๆเห็นไหมฮะ เป็นการฝึกไปก่อนนะครับเล่นมือเดียวได้นะครับเพราะว่าเขาจะเป็นแบบล็อกระดับเพดานบินให้เราเห็นไหมฮะอ่ะโอเคนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะมาสู่โหมดนะฮะอ้าวลงจอดครับนี่ฮะลงจอดถึงพื้นก็ดับนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสู่ระบบนะฮะการโหลดโปรแกรมลงหน้าจอและก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับนะฮะเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ ครับขั้นตอนนี้เราจะมาโหลดโปรแกรมกันก็เอานะฮะใบโหลดโปรแกรมมานะครับตัวนี้นะฮะทีนี้ก็นะครับเราก็ จะไปเข้าที่ถ้าเกิดท่านใดเล่นไลน์นะครับเข้าที่ไลน์ได้เลยนะที่ไลน์ครับแล้วก็เข้าที่นะครับผมนะฮะเพิ่มเพื่อนนะครับเดี๋ยวนะฮะกดออกก่อนนะครับนะเข้าหน้าหลักก่อนนะครับแล้วก็กดเข้าเพิ่มเพื่อน นะฮะแล้วก็เข้าตัว คิว อาร์ Code นะฮะตัวนี้นะฮะผมใช้เป็นตัว iOS นะฮะตัวนี้จะใช้ได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ iOS เราก็สแกนเข้าไปที่นะฮะตัว iOS ครับเนี่ยเรียบร้อยครับผมนะฮะทีนี้เราก็กดได้เลยปึ้มนี่นะฮะ เข้ามาสู่หน้าจอนี้นะครับผมนะฮะก็นะฮะสำหรับท่านใดที่ไม่ไม่เล่นไลน์นะฮะคุณก็สามารถเข้าที่ App Store หรือ Play Store ก็ได้นะครับอ่าให้พิมพ์ F H D F P V นะฮะนี่คือตัวนี้เลยนี่คือตัวรหัสโปรแกรมของมันนะฮะถ้าพิมพ์ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรานะฮะติดตั้งนะครับลงสู่หน้าจอมือถือเราก็กดติดตั้งได้เลยครับนี่ฮะกดติดตั้งครับสักครู่เดียวนะฮะ รอสักครู่นะครับเพื่อให้ตัว นะฮะอ่าโทรศัพท์ทำการโหลดแอปโปรแกรมตัวนี้เพื่อติดตั้งโดรนนะครับติดตั้งโดรนนะฮะ ก็นี่ครับแป๊บเดียวครับเนี่ยมาครึ่งหนึ่งแล้วครับผมนะฮะถ้าเกิด Wi-Fi ดีๆนะฮะ นะฮะก็จะไวมากโอ้โหมาแล้วครับผมนะฮะเปิดปึ้มนี่นะฮะเรียบร้อยนะฮะเราก็กดอนุญาตให้ใช้ในแอปนะครับประมาณนี้นะฮะหน้าจอลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะฮะอ่ะทีนี้นะครับเขาก็จะนะฮะโหลดมาติดตั้งให้เราที่หน้าจอนี้ครับมาแล้วครับผมนี่ครับนี่คือโปรแกรม F H D F P V นะครับเรียบร้อยนะฮะแต่เข้าไปปุ๊บก็จะเข้าสู่หมวดหน้าจอนี้อ่ะทีนี้ครับขั้นตอนต่อไปนะฮะเราจะทำการอ่าเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดโดรนก่อนนะฮะวิธีการเช็คโดรนก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวดูนะฮะเปิดโดรนนะครับอ่าเซ็นเซอร์ระบบเล็กน้อยนะฮะ calibrate โดรนด้วยแล้วกันนะฮะเพื่อพร้อมการบินนะฮะทีนี้เข้าที่อ่า บางคนจะเข้าที่ Wi-Fi เลยก็ได้นะครับผมเข้าตั้งค่านะแล้วผมเข้า Wi-Fi นะครับทีนี้เขาจะมีรหัสของตัวโดรนตัวนี้ขึ้นมานะครับก็นี่ฮะจะเป็นตัวรหัสนะฮะอ่า เค วาย เค วาย เจ็ดสองศูนย์นะครับเพราะตัวนี้กล้องมัน เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เต็มด้วยนะฮะเราก็แตะเข้าไปทำการเชื่อมต่อนะฮะ ถ้าเป็น iOS มันจะบอกว่าขึ้นแบบว่าเครือข่ายไม่ปลอดภัยแบบนี้นะครับผมนะฮะอ่าถ้าเป็นตัว Android มันก็จะบอกว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับอันนี้ขีดถูกแล้วครับอ้าวเราก็กดออกนะฮะไปที่หน้าโปรแกรมนะครับกดหนึ่งทีนะครับมาแล้วนะฮะแล้วก็ต้องการที่ดูภาพนะฮะกดเข้าที่ตัวเพย์ปึ้มนะครับอ่าตกลงนะฮะตกลงนะฮะได้กล้องหรือยังครับอ้าวกล้องมาแล้วนี่ครับผมนะฮะ นี่นะครับตัวกล้องนะครับว้าวนะฮะ ความชัดกล้อง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับสามารถถ่ายภาพนิ่งได้และก็ถ่ายวิดีโอได้นะครับตัวนี้นะฮะอ่ะโอเคนะฮะทีนี้ ถ้าเราต้องการจะถ่ายภาพนะฮะ ถ้าเราต้องการจะถ่ายภาพนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเนี่ยโทรศัพท์นะครับเราสามารถเอามาใส่ที่ตัว อ่ะรีโมทได้อย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะนี่ครับวิธีการใช้งานนะครับถ้าต้องการถ่ายภาพกดที่ตัวกล้องครับ เนี่ยฮะอ่ะกดตกลงนะฮะถ่ายภาพกดแชร์นะครับถ่ายวิดีโอกดที่ตัว วี โอ ครับนะฮะเขาก็จะมีวินาทีขึ้นให้เราเห็นไหมฮะเขียวๆนะครับวินาทีขึ้นให้เรานะฮะต้องการหยุดก็กดอีกหนึ่งทีเพื่อทำการหยุดนะครับทีนี้คุณต้องการดูภาพกดตัวต่อไปครับตัวที่สามนะฮะที่เป็นอ่าวงกลมครึ่งวงกลมนะฮะกดเข้าไปเขาจะมีให้เลือกครับว่าอันนี้คือภาพนะฮะอันนี้คือวิดีโอนะฮะถ้าเราถ่ายภาพไว้เราก็กดที่ตัวนี้นี่ฮะเห็นไหมครับภาพมาละนี่ฮะ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ถือว่าโอเคเลยนะครับนะฮะ นี่นะฮะภาพนะฮะเอาโอเคนะฮะถ้าวิดีโอก็กดเข้าที่ตัววิดีโอนี่นะครับแบบนี้ก็กดเข้าไปนะครับมันจะมีวินาทีขึ้นให้เรานะฮะอันนี้เราสามารถดูได้เลยแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะฮะมันจะลิงก์โหลดเข้าไปในอ่าแกลเลอรี่ในโทรศัพท์ของเรานะครับอ่ะกดออกนะครับนี่เรียบร้อยนะฮะและทีเนี้ยนะครับอ่าตัวโดรนลำนี้นะครับเขายังสามารถนะฮะอ่าบังคับโดรนผ่านโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเล่นยังไงนะครับผมนะฮะอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว อ่าเขาเรียกว่าตั้งค่าก่อนนะครับตัวนี้นะฮะเป็นเป็นเป็นลูกเฟืองนะครับถ้าเรากด อาร์ อี วี ถ้าตัว รูปของท่านใดกลับหัวกดตัวนี้อันนี้คือเป็นตัวกลับหัวนะฮะกดคืนครับเห็นไหมฮะอ่าตัวต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นสองจออันนี้จะเป็นสองจอเห็นไหมฮะ โอเคนะครับผมนะฮะเป็นสองจอแล้วนะครับอ่าตัวต่อไปก็นะครับผมนะฮะไอตัวนี้จะเป็นพวกระบบเพลงนะฮะเพลง music อะไรอย่างเงี้ยนะฮะฟังได้นะครับผมตัวนี้อ่ะกดผ่านครับผมนะฮะทีนี้ก็จะที่เป็นรูปอ่าตัวคล้ายๆนะฮะดินสอนะฮะมีดาวกดเข้าไปปุ๊บนะครับผมนะฮะรุ่นนี้ก็จะสามารถซูมกล้องได้อีกนะครับ ห้าสิบ เอ็กซ์ นะฮะเขาสามารถซูมกล้องได้อีก ห้าสิบ เอ็กซ์ เช่นกันถ่ายภาพวิดีโอนะครับตัวนี้จะเป็นอ่าระบบนะครับนะฮะกดเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับว่ามีแบมือกับกำมือนะฮะคือแบมือเนี่ยถ้าเราแบมือยืนหน้าโดรนนะครับถ้าโดรนเห็นเราแบมือปุ๊บนะครับยืนหน้าโดรนเขาจะถ่ายภาพให้เราเองอัตโนมัตินะฮะแต่ถ้าเกิดเรากำมือกำมือนะครับกำมือเขาจะถ่ายวิดีโอให้เราเองอัตโนมัตินะครับผมนะนี่ฮะ นะถ่ายวิดีโอให้เราเองอัตโนมัตินะครับผมนะฮะนะครับ ถ้าเรากำอีกทีนึงกำอีกทีนึงนะครับผมนะฮะเขาก็จะหยุดถ่ายให้เรานะครับถ้าเราอยู่ข้างหน้านะครับอ่าโอเคแต่เราต้องกดที่ตัวมือก่อนนะครับกดที่ตัวมือตรงนี้ก่อนนะครับโอเคนะฮะทีนี้มาสู่ระบบการเล่นโดรนบังคับผ่านโทรศัพท์มือถือนะฮะเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเราจะเล่นผ่านมือถือนะฮะเราก็ไม่ใช้รีโมทครับปิดสวิตช์ครับเก็บไว้ได้เลยอ่าเก็บไว้ได้เลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเซ็นเซอร์แต่เราต้องเซ็นเซอร์โดรนก่อนนะครับผมนะฮะคือต้องมีการเซ็นเซอร์โดรนให้เรียบร้อยก่อนนะครับอ่าเรียบร้อยนะฮะปิดสวิตช์ครับนะฮะทีนี้เราใช้รีโมทครับนะฮะเราจะเห็นตัว off ใช่ไหมครับผมนะฮะกดตัวนี้หนึ่งทีครับปึ้ม มีมีรูปอ่าตัวบังคับผ่านหน้าจอแล้วนะครับผมนะฮะทีเนี้ย เราจะเห็นว่าตัวด้านซ้ายอ่ะมันเป็นตัว นะฮะบังคับควบคุมนะฮะตัวเนี้ยนะฮะแต่ว่ามันไม่ auto เราก็ทำการทำให้ auto ครับกดที่ตัว อ่านาฬิกาทรายเนี่ยขึ้นมาแล้วอันนี้จะเป็น auto ล็อกระดับละนะครับส่วนด้านเนี้ยถ้ากดบังคับอย่างนี้นะครับดูมันเหมือนยุ่งยากไปมันยุ่งยากไปนะครับผมนะฮะบางคนกดไม่ถูกเลยนะฮะให้เรากดที่ลูกข่างนี่นะครับทีนี้เราจะเล่นเป็นตัวระบบ Gravity Sensor นะครับโดยการใช้โทรศัพท์พลิกเอาเดินหน้าพลิกหน้าถอยหลังพลิกหลังบินซ้ายบินขวานะครับก็จะมีระบบนะฮะความเร็วเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับ speed นะครับสามสิบคือ speed หนึ่ง หกสิบคือ speed สอง หนึ่งร้อยคือ speed สามความเร็วสูงอ่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากดขึ้นครับดันหนึ่งทีนะครับจะมีลูกศรชี้ขึ้นกับชี้ลงตัวนี้คือสตาร์ทเครื่องนะฮะให้ดันขึ้นสุดหนึ่งทีครับแล้วก็ปล่อยนะฮะใบพัดปิดนะครับจะกดขึ้นบินให้เรากดลูกศรนะฮะชี้ขึ้นหนึ่งทีครับปึ้มเนี่ยบินละ อ่าทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะหงายอ่ากล้องให้ดูนะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับบินแล้ว ต้องการเดินหน้าพลิกโทรศัพท์ไปข้างหน้านะฮะเบรกถอยหลังพลิกโทรศัพท์มาด้านหลังครับเจ๋งป่ะอ่า เบรกครับผมนะฮะบินขวาพลิกขวาบินซ้ายพลิกซ้ายครับนี่คือระบบ Gravity Sensor นะฮะต้องการตีลังกานะฮะให้กดตัวสามร้อยหกสิบองศาหนึ่งทีตีลังกาหน้าพลิกโทรศัพท์ไปข้างหน้าว้าวว้าวเล่นกว้างๆนะครับถ้าเป็นมือใหม่ควรเล่นกว้างๆนะครับผมนะฮะเจ๋งไหมนะฮะตีลังกาหลังนะครับแตะปุ๊บพลิกถอยหลังปุ๊บนี่ตีลังกาหลัง ถ้าโดนตัวไหนที่ไม่เสถียรเนี่ยเล่นไม่ได้เลย Wi-Fi ไม่ดีเล่นไม่ได้นะครับผมนะฮะอ่ะทีนี้นะครับ ต้องการจะลงจอดก็กดตุ่ม take off หนึ่งทีนะฮะเป็นตัวลูกศรนะฮะชี้ลงนะครับเดี๋ยวมาวางตรงนี้ปึ้มอ่าโอเคนะฮะเรียบร้อยนะครับ ทีเนี้ยเวลาบินอยู่นะครับ เวลาบินขึ้นเนี่ยเราต้องการที่จะเล่นเข็มทิศก็กดตัวนี้ได้นะครับเขาเรียกว่าตัวเข็มทิศนำทางนะฮะแต่ก็คือต้องเล่นเหมือนเมื่อกี้นะฮะคือบินขึ้นก่อนนะฮะต้องการจะบินแบบให้เป็นรูปแบบอ่าเรียกอะไรตัว Z อย่างนี้ก็ได้ นะฮะตัวโดรนเขาก็จะบินตามที่เราลากเส้นได้นะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็มีระบบคำสั่งเสียงนะฮะถ้าเกิดใครพลาดบินชนอะไรก็กดที่ตัว stop ครับผมตัวนี้นะฮะเป็นการดับเครื่องยนต์ฉุกเฉินนะครับผมนะฮะอ่ะโอเคสำหรับท่านใดที่นะฮะสนใจก็ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูแล้วกันนะครับกับเจ้าตัวโดรนลำนี้นะฮะผมว่าก็เล่นไม่ยากนะฮะ นะฮะเอาไปฝึกเล่นกันดูนะครับเป็นตัวโดรนบังคับรีโมทคอนโทรลนะฮะก็เป็นตัวงานพับได้นะฮะติดกล้องระบบ Wi-Fi ดูภาพสดผ่านมือถือนะฮะ ดูให้จบครับแล้วคุณจะเล่นเป็นถ้าเป็นมือใหม่เล่นต่ำๆใกล้ๆตัวเองก่อนเวลาพลาดนะฮะดับเครื่องยนต์ฉุกเฉินหรือกด stop ได้นะครับโอเคนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากขอให้ทุกคนเล่นเป็นสนุกสนานเพลิดเพลินนะฮะกับโดรนที อ่าโดรน T หนึ่งหนึ่ง เอส ครับผมติดกล้อง Wi-Fi ครับขอบคุณครับจากผมจุยทอยสวัสดีครับ